มาแล้วครับ อันนี้คือคีย์บอร์ดที่เราใช้คีย์บอร์ด Keychron เป็นตัวแรกนะครับ ก็คือ Keychron B1 Pro ครับ ตัวนี้จะเป็นคีย์บอร์ดที่เป็น 75% นะฮะ แล้วก็สามารถใช้งานได้ทั้งบลูทูธนะครับ 2.4 นะครับ Mac Windows นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นรหัสคือ B1PK1 ครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นภาษาไทยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีดำนะครับที่เราเลือกมานะครับ จะเป็นสี Space Gray ฮะสำหรับสิ่งที่น่าสนใจคือเรื่องของขนาดที่เรามองหาคีย์บอร์ดที่มีขนาดเล็กนะครับ เพราะว่าพอขนาดเล็กปุ๊บเนี่ยมันทำให้การ จัดอุปกรณ์บนโต๊ะเนี่ยง่ายขึ้นนะฮะแล้วก็รองรับเรื่องของ Mac นะครับ แล้วก็ Windows ครับ ปรับแต่งเรื่องของ shortcut นะครับ แล้วก็มาโครต่างๆ พวกอัปเดตเฟิร์มแวร์ครับ สิ่งที่น่าสนใจตัวนี้ก็คือเรื่องของความบางครับ บางแบบสุดๆเลยนะครับ แล้วก็พกพาสะดวกนะการเชื่อมต่อนะครับจะเป็น Wireless 2.4 ครับ ก็คือเป็นตัว dongle นะครับ แล้วก็เป็นบลูทูธนะฮะ สามารถใช้งานทั้งคอมพิวเตอร์ แล้วก็มือถือ แล้วก็ตัวแท็บเล็ต ต่างๆนะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อได้สูงสุด 4 อุปกรณ์เลยนะครับ ก็คือสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตนะครับแล็ปท็อปนะฮะตลอดอุปกรณ์ได้นะครับ อันนี้จะเป็นจุดเด่น เพราะว่าเรามีหลายอุปกรณ์เนาะ แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่ ซึ่งก่อนหน้านี้เราใช้คีย์บอร์ดที่เป็นตัว wireless นะครับ จะมีหลายตัวเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะมีเรื่องของแบตเตอรี่นะครับที่เราต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ยาวถึง 1,200 ชั่วโมง ถ้าเป็นบลูทูธนะฮะ ถ้าเกิดว่าสุดท้ายก็อยู่ที่การใช้งานนะครับ อ่ะ เอามาให้ดูก่อนนะว่าตอนนี้เราใช้คีย์บอร์ดอะไรนะครับ ตอนนี้เราใช้ตัวนี้นะครับ จะเป็นคีย์บอร์ดที่เป็น คีย์บอร์ดขนาดเล็กเหมือนกันนะครับ Logitech MK240 นะครับ จะมาพร้อมกับเมาส์ แต่ว่าเราใช้เฉพาะคีย์บอร์ดนะครับ แต่เมาส์เราใช้อีกอันหนึ่งนะฮะทีนี้ตัวนี้ครับจุดเด่นก็คือตัวนี้เวลาเราใช้งานเนี่ยก็เราชอบปุ่มมันนะฮะ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ใช้USB receiver นะครับ ตัวเดียว กับเมาส์เลยนะครับ แล้วก็ ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ จุดเด่นของเจ้าตัวนี้คือมีตัว เนี่ยยกสูงขึ้นมานะครับ แต่ว่าเจ้าตัว Keychron เนี่ยจะไม่มีนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู Keychron กันต่อเลยอันดับแรกจะเป็นคู่มือนะฮะคู่มือการใช้งานแล้วก็จะมีเรื่องของปุ่มฟังก์ชันนะฮะที่เราใช้งานเรื่องของการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ1 2 3นะฮะแล้วก็มีเรื่องของการ ใช้คำสั่งต่างๆนะครับ คำสั่งเครื่องเลขนะครับ การบันทึกภาพหน้าจอนะครับ แล้วก็ฟังก์ชัน Shift นะครับ ใช้งานอีโมจินะครับ อันนี้เป็นจุดเด่นของเขาเนาะแล้วก็จะมีเรื่องของ ปุ่ม ฟังก์ชันบวก Windows 3 วินะครับ ล็อกหน้าจอนะฮะแล้วก็ ฟังก์ชัน Command ขวานะฮะ เป็นคำสั่งคลิกขวาอ่ะ ทีนี้ก็อยู่ที่แต่ละคนแล้วล่ะว่าใช้งานด้านไหนครับ มาดูตรงนี้นะครับ เรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ จะเป็นการเชื่อมต่อที่เป็น 2.4 นะฮะ แล้วก็เชื่อมต่อผ่านสายเคเบิลก็คือ USB Type C ครับ แล้วก็มีเรื่องของสวิตช์ที่เป็นโหมดเคเบิลนะฮะ อันนี้จะเป็นโหมดที่เป็น 2.4 นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นใช้ USB นะครับ เป็น USB A นะ แล้วก็อันนี้ก็จะมีการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธครับ แล้วก็เรื่องของ การรีเซ็ตคีย์บอร์ดนะฮะ เรามาดูที่ตัวคีย์บอร์ดครับอุ้ยน้ำหนักพอสมควรเลยเนาะ ตอนแรกคิดว่าจะเบาแต่แบบถือว่าน้ำหนักใช้ได้นะฮะ จุดเด่นตัวนี้ก็คือมาพร้อมกับ ซิลิโคนฮะ นี่ แต่เราไม่รู้ซิลิโคนเขาขายแยกเท่าไหร่เนาะ คือเราอ่ะต้องบอกว่าเราเป็นคนที่พิมพ์สัมผัสนะฮะ แล้วเราไม่ได้ใช้ไม่ได้มองแป้นนะฮะ เราพิมพ์สัมผัสเนาะ ทีนี้การพิมพ์สัมผัสของเราเนี่ยพอมันมีไอ้ตัวซิลิโคนเงี้ย ผมเคยใช้กับโน้ตบุ๊กนะฮะ แล้วมีซิลิโคนปิดแบบเนี้ย เล็บเราเนี่ยฮะมันก็จะไปเกี่ยวกับตัวเนี้ยให้มันขาดได้ก็คือซิลิโคนขาดนะฮะ ทีนี้จริงๆถ้าเกิดว่าเรามีซิลิโคนเปลี่ยนง่ายๆ มันก็โอเคละนะฮะ อันนี้คือตัว คีย์บอร์ดของจริงนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูกันจริงๆเลยดีกว่าเนาะนี่ออกก่อน นี่ นี่ครับ อันนี้คือหน้าตานะครับ นี่ ปุ่มนะครับ เวลากดเนี่ยมันจะกดประมาณนี้นะฮะ นี่ ถามว่าคีย์บอร์ดที่มีน้ำหนักเยอะ มีผลยังไงนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ การวางแล้วมันมั่นคงนะฮะ อันนี้สะท้อนกับไฟให้ดูเนาะนี่มันจะเป็นประมาณนี้นะฮะมาดูฝั่งนี้ดีกว่าครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นปุ่มที่ปรับนะครับ ระหว่างการเป็นบลูทูธนะครับเคเบิลหรือ 2.4G นะครับ มาเลือกตรงนี้เนาะแล้วก็เรื่องของการปรับ Mac กับ Windows ครับ แล้วก็พอร์ต Type C ครับ ตรงนี้เรียบๆไม่มีอะไร แล้วก็สังเกตได้ว่ามันจะยกขึ้นไม่ได้นะฮะแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับ คือเขามีการ slope ให้เราอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นยางแบบนี้นะฮะ มาดูตรงนี้ดีกว่าเนาะอันนี้คือความ เห็นไหมฮะมันมีการ slope ให้เราอยู่แล้วเห็นไหมฮะตรงนี้ มีความ slope ให้เราอยู่แล้วนะฮะ ถึงมันจะมีไม่สามารถมีตัวที่สามารถที่จะยกเพิ่มขึ้นได้เนี่ย เราคิดว่าไอ้ตัวการ slope ของมันเนี่ย ถือว่าโอเคนะ ในการใช้งานนะครับ นี่ความบางคือเห็นในมุมนี้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามุมนี้มันก็จะหนาสุดนะครับ แล้วก็นี่แหละ อันนี้คือการใช้งานที่พอเราเปิดปุ๊บเนี่ยอันนี้ นะอันนี้ก็จะเป็นบลูทูธนะฮะอันนี้เป็นเคเบิลนะครับแล้วอันนี้เป็น 2.4 ครับนี่ครับ พอเราเปิดตัวบลูทูธนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้ขึ้นเลยนะฮะ นี่ตรงนี้สัญลักษณ์นะครับเรื่องของ การเชื่อมต่อนะครับ เดี๋ยวขั้นแรกเรามาทดสอบกับการเชื่อมต่อ iPhone ดีกว่า อันนี้นะครับในมือเรานะครับก็จะเป็น iPhone SE นะครับ เรามาดูบลูทูธกันนะฮะ วิธีการจับคู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น บลูทูธนะครับ อันนี้เรามาลองให้ดูเนาะก็คือเขาบอกว่ากดฟังก์ชันบวกเลข1นะครับ เป็นเวลา4วิ และจับคู่กับอุปกรณ์ชื่อ Keychron B1 Pro ครับ นี่ฟังก์ชันบวก1ครับ ตัวนี้นะครับฟังก์ชันนะครับ แล้วก็เลข1กดพร้อมกัน4วินาทีนะครับ สังเกตตัวนี้นะครับจะเป็นไฟนะครับ นี่ ไฟกระพริบอยู่ตรงนี้นะฮะ เรามาดูที่มือถือกันนะครับ นี่เลยนะฮะ นี่ครับ นี่เลย นี่ครับ เชื่อมต่อละนะครับ กดแพ้ปุ๊บนะฮะ เรียบร้อยนะครับ อันนี้เชื่อมต่อเรียบร้อยนะฮะ เชื่อมต่อเสร็จปุ๊บนะครับ เรามาลองพิมพ์กันนะครับ เข้าโน้ตนะฮะ นี่ครับตามนี้เลยนะฮะ โอเคนะฮะอันนี้คือพิมพ์เรียบร้อยละนะครับ นี่ ก็เอามาแนะนำให้ รู้จักกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าเกิดว่าเราลองใช้ระยะหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าประสบการณ์ในการใช้งานเป็นยังไงอันนี้ให้ดูเรื่องของการ ใช้งานในเรื่องของการแกะกล่องไปก่อนแล้วกันเนาะ